สุขภาพดีกับ เค ยู เนิรส ตอน สิ่งอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าหรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเวปคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการสูบบุหรี่ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เพื่อสร้างความร้อนและสร้างสารในไอระเหยที่ผู้ใช้สูบเข้าไปในปอดนะคะ ปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นสินค้าผิดกฎหมายค่ะ มีความผิดทั้งผู้นำเข้าผู้ขายและผู้ใช้ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า เช่น บุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตราย เป็นเครื่องมือช่วยเลิกบุหรี่ หรือบุหรี่ไฟฟ้าช่วยลดการเกิดโรคมะเร็ง ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะคะ ทางกรมควบคุมโรคได้ยืนยันชัดเจนนะคะว่า บุหรี่ไฟฟ้าถือว่ามีอันตรายรุนแรงเทียบเท่ากับบุหรี่ธรรมดาค่ะ ซึ่งผลงานวิจัยใหม่โดยคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ที่พบว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลให้ ดี เอ็น เอ ของเซลล์ในช่องปากถูกทำลายไม่ต่างจากการสูบบุหรี่ธรรมดา เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งด้วยนะคะ นอกจากนี้สารเคมีในบุหรี่ไฟฟ้า เช่น นิโคติน ซิลิเกต และฟอร์มาลดีไฮด์ เป็นอันตรายและส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายที่เราไม่ควรมองข้ามค่ะ ได้แก่ หนึ่ง อันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจทำให้เกิดการระคายเคืองในทางเดินหายใจ และเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง โรคระบบทางเดินหายใจ เช่น โรคถุงลมอุดกั้นเรื้อรัง และภาวะหอบหืดนะคะ สอง ค่ะ อันตรายต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ส่งผลให้ไขมันในเลือดสูง ระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกติ การสูบบุหรี่ไฟฟ้ามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจด้วยนะคะ เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และความดันโลหิตสูง สารพิษที่มีอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าอาจทำให้เส้นเลือดตีบ และเกิดการอุดตันภายในหลอดเลือดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อันตรายต่อระบบทางเดินอาหาร สารเคมีในบุหรี่ไฟฟ้ามีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน และระบบการย่อยอาหารค่ะ ข้อที่สี่ก็คือ อันตรายต่อระบบประสาทนะคะ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจส่งผลต่อระบบประสาท โดยเฉพาะการส่งสัญญาณประสาทภายในสมอง อาจทำให้เกิดอาการวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า มีความผิดปกติในการควบคุมการเคลื่อนไหว ปวดศีรษะ มึนงงได้ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีอันตรายต่อระบบการทำงานของร่างกายด้วยนะคะ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจทำให้เกิดอาการเหนื่อย หอบ หายใจอ่อนแรง และความสามารถในการออกกำลังกายนั้นลดลงค่ะ ภูมิคุ้มกันก็ลดลงนะคะ ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดเชื้อ โรคต่างๆได้ง่ายขึ้น บุหรี่ไฟฟ้านั้นติดง่ายและเลิกยากกว่าการสูบบุหรี่แบบธรรมดานะคะ เนื่องจากระดับสารนิโคตินที่สูงกว่า สามารถแต่งกลิ่นและปริมาณตามความพอใจ ทำให้ผู้สูบรู้สึกเพลิดเพลินกับภัยเงียบดังกล่าวโดยไม่รู้ตัวค่ะ ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงผลกระทบจากการสูบบุหรี่ จึงควรสร้างทางเลือกใหม่ให้กับสุขภาพของคุณนะคะ นั่นคือ การป้องกันดีกว่าการรักษา วันนี้ยังไม่สายเกินไปค่ะ ที่จะลดละเลิกบุหรี่ เพื่อตัวคุณและคนที่คุณรัก พบกับสุขภาพดีกับ เค ยู เนิรส ได้ใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ